S.T.A.L.K.E.R. ทู Heart of Chernobyl ภาคต่อของเกม Cult Classic จากปี สองพันเจ็ด ที่กว่าจะได้สร้างก็ลำบากเหลือเกิน พอได้สร้างจริงยิ่งลำบากเข้าไปอีก จะมีทีมพัฒนาสักกี่เจ้าที่ต้องทำเกมในช่วงที่ประเทศกำลังมีสงคราม แต่ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้ และมันก็ได้ออกมาให้เราเล่นกันแล้ว แอบทึ่งเหมือนกันนะ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อน ผมยังคิดอยู่เลยว่าชาตินี้อาจจะไม่ได้เล่นแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเกมสไตล์ Fallout แนวเอาตัวรอดในโลกหลังหายนะ นี่คือเกมที่น่าลองมาก ใครมี พี ซี Game Pass คุณโหลดมาเล่นได้เลยตอนนี้ แต่จะเรียกมันว่าโลกหลังหายนะก็ไม่ใช่ซะทีเดียว นี่คือเกมที่มีเรื่องราวอยู่ในพื้นที่หนึ่งที่มันตัดขาดจากโลกภายนอก ทั่วโลกยังใช้ชีวิตกันปกติ แต่ณที่แห่งนี้มันเหมือนนรกบนดิน มีสัตว์ประหลาด มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และความขัดแย้งระหว่างฝักฝ่าย ที่มักจะจบด้วยลูกปืน ใครที่เคยเล่นภาคแรกมาก่อนคงจะรู้อยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นภาคแรก ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเล่น ในวิดีโอนี้ผมจะสรุปเนื้อเรื่องของ S.T.A.L.K.E.R ภาคแรก เพื่อให้ท่านผู้ชมพร้อมกับการเล่นภาคสอง เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกัน S.T.A.L.K.E.R ภาคแรกจะแบ่งเป็น สาม เกม นั่นคือ Shadow of Chernobyl Clear Sky และก็ Call of Pripyat ภาค Shadow of Chernobyl จะเป็นภาคหลัก ส่วน Clear Sky จะเป็นเหตุการณ์ก่อนภาคหลัก และ Call of Pripyat คือเหตุการณ์สั้นๆ หลังจากภาคหลัก ไม่นับว่าเป็นภาคสองนะครับ มันเป็นเรื่องเสริมนิดหน่อย นี่คือเกมที่เซตอยู่ในประเทศยูเครน มีฉากหลังเป็นเขต Exclusion Zone รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล จุดเริ่มต้นของเกมนี้ก็คล้ายกับเหตุการณ์จริง ในปี หนึ่งเก้าแปดหก เตาปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกิดระเบิดขึ้นมา ทำให้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นเขตอันตรายจากกัมมันตภาพรังสี แต่ในจักรวาลของเกมนี้ ช่วงเวลาปี สองพันหก โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกิดระเบิดอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่การระเบิดธรรมดา มันคือการระเบิดที่ส่งคลื่นพลังงานพุ่งขึ้นท้องฟ้า ทำให้เกิดพายุสายฟ้าผ่าไปทั่ว Exclusion Zone เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่รัฐกับทหารที่ประจำการอยู่ที่นั่นเสียชีวิตเกือบหมด รัฐบาลพยายามหาต้นเหตุด้วยการส่งทีมเข้าไปสำรวจ แต่ก็แทบไม่มีใครรอดกลับมา คนที่รอดกลับมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ภายในพื้นที่นั้นได้กลายเป็นแดนมรณะ มันเต็มไปด้วย Anomaly ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เป็นอันตรายกับทุกชีวิต และสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่ดุอย่างไม่น่าเชื่อ รัฐบาลยูเครนก็เลยทำการสร้างกำแพงปิดล้อมพื้นที่ ป้องกันไม่ให้ใครเข้าไป และกันไม่ให้อะไรออกมา เขตอันตรายรอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลถูกขนานนามสั้นๆว่า The Zone แต่ถึงทางการจะประกาศว่ามันอันตรายขนาดนั้น ก็ยังมีคนลักลอบเข้ามาในพื้นที่ เพราะปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือ Anomaly มันได้ทำให้เกิดวัตถุล้ำค่าชนิดใหม่ มันคือ Artifact วัตถุรูปทรงประหลาดที่ดูไม่น่าจะมีอยู่จริง Artifact จะให้พลังพิเศษแก่ผู้ครอบครอง มันอาจจะทำให้คนคนนั้นมีพละกำลังมากขึ้น ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย หรือทำให้คนที่พกมันไม่ได้รับอันตรายจากกัมมันตภาพรังสี นี่คือวัตถุที่อยู่เหนือกฎธรรมชาติทำให้มันล้ำค่ามากๆ มีคนพร้อมจะยอมจ่ายเงินก้อนโตให้กับคนที่เอามันออกมาได้ พวกคนที่ลักลอบเก็บ Artifact ใน The Zone ได้ถูกขนานนามว่าพวก Stalker การเป็น Stalker คือชีวิตที่เสี่ยงตาย นอกจากการเอาตัวรอดจากสัตว์กลายพันธุ์และก็ Anomaly รัฐบาลยังสั่งเลยว่าถ้าใครเข้ามาเป็น Stalker กองทัพมีสิทธิ์ยิงทิ้งทันที เพราะการเอา Artifact ออกไปสู่โลกภายนอก อาจจะทำให้เกิดอันตรายที่ยังไม่มีใครรู้ แต่ถึงอย่างนั้น Stalker ก็มีจำนวนเยอะขึ้นทุกวัน แต่ละคนที่เข้ามามีแรงจูงใจไม่เหมือนกัน หลายคนมาเพื่อเงิน แต่บางคนแค่อยากมาผจญภัย หรือบางคนก็อยากสำรวจสิ่งเร้นลับ แต่นานวันเข้า Stalker ใน The Zone ก็เริ่มไม่คิดแบบนั้น บางฝ่ายเริ่มมองว่าการที่พวกเขาทำแบบนี้ จะทำให้โลกภายนอกได้รับอันตราย อะไรที่อยู่เหนือกฎธรรมชาติก็ควรจะอยู่ใน The Zone Stalker ที่คิดแบบนี้ก็รวมตัวกัน กลายเป็นกองกำลังปกป้อง The Zone ไม่ให้เอาอะไรออกไปทั้งนั้น Artifact ทุกชิ้นต้องถูกส่งให้นักวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอย่างเดียว ศึกษาแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นความลับ จะได้ไม่ดึงดูดคนจากโลกภายนอก กองกำลังนี้เรียกตัวเองว่า Duty แต่บางกลุ่มก็ไม่คิดอย่างนั้น พวกเขามองว่าปรากฏการณ์ใน The Zone จะเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ ถ้าเราเข้าใจมันและใช้ประโยชน์จากมัน แทนที่จะคอยปกปิด คอยกีดกันไม่ให้ใครรู้ เปลี่ยนเป็นการเปิดใจ เปิดให้ทุกคนได้ศึกษามันอย่างจริงจัง เพื่อประโยชน์ที่ไม่อาจประเมินค่า Stalker ที่คิดแบบนี้ก็รวมตัวกัน แล้วตั้งชื่อฝ่ายของตัวเองว่า Freedom ด้วยแนวคิดซ้ายสุดกับขวาสุด Freedom กับ Duty ก็เลยตีกันทุกวัน และนี่คือสองฝ่ายที่มีอำนาจสูงที่สุดใน The Zone แต่นอกจากสองกลุ่มใหญ่ก็ยังมีหลายคนที่อยากเป็น Stalker ธรรมดา ไม่อยากร่วมอุดมการณ์กับใคร และก็มีพวกโจรที่หมายจะปล้นคนอื่นอย่างเดียว แถมมีกองกำลังลึกลับไม่สนฝ่ายไหน พวกมันจะคอยปกป้องและฆ่าทุกคนที่พยายามเข้าไปในใจกลาง The Zone กองกำลังพวกนี้เรียกตัวเองว่า Monolith ที่พวกเขาตั้งชื่อแบบนี้ เพราะพวกเขาเป็นพวกคลั่งลัทธิ บูชาเสาหินศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพเจ้า มันเป็นเรื่องเล่าขานกันว่าเสาหินนั้นคือ Wish Granter มันคือ artifact ที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ในห้องเตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล และใครที่สามารถเข้าไปถึง Wish Granter คนคนนั้นจะสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง และมันจะบันดาลให้สมปรารถนา ฟังดูเกินจริงมาก แต่ณเวลานี้คงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างนี้หลายคนถึงพยายามเข้าไปที่ใจกลาง The Zone นอกจากการเข้ามาเก็บ artifact ที่ไม่เคยค้นพบ หลายคนก็พยายามเข้ามาหา Wish Granter เพื่อขอพร แต่ถึงไม่มีพวก Monolith ก็ไม่มีใครเคยเข้าไปถึงใจกลาง The Zone เพราะว่าพื้นที่รอบๆถูกกั้นด้วยคลื่นพลังงานบางอย่าง ที่ทุกคนเรียกมันว่า Brain Scorcher ตามชื่อเลยมันคือพลังงานที่จะเผาสมอง เปลี่ยนให้คนคนนั้นกลายเป็นซอมบี้สมองตาย ทุกคนที่พยายามเข้าไปในใจกลาง The Zone ไม่มีใครได้กลับออกมาเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกม S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl ในช่วงเวลาปี สองพันสิบสอง ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับออกมาจากใจกลาง The Zone พื้นที่นั้นไม่เคยมีใครเข้าไปได้ แล้วรถคันนี้ออกมาได้ยังไง ที่ท้ายรถเต็มไปด้วยศพของเหล่า Stalker แต่ยังไม่ทันจะถึงที่หมาย พายุสายฟ้าก็ได้ผ่าใส่รถจนระเบิด เช้าวันต่อมามี Stalker คนหนึ่งมาสำรวจที่เกิดเหตุ ในกองศพตรงนั้นกลับมีผู้ชายคนหนึ่งอย่างรอดชีวิต เขามีอาการความจำเสื่อมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร บน พี ดี เอ ของเขามีข้อความเขียนไว้ว่า ฆ่าสเตรล็อก พอไม่มีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไร คนรอบข้างก็เลยเรียกเขาว่า Mark One หรือผู้ถูกตีตรา เพราะที่แขนของเขามีรอยสักที่เขียนว่า Stalker ในเมื่อเขาจำอะไรไม่ได้เลย ข้อความใน พี ดี เอ ก็เป็นเบาะแสเดียวที่เขามี Mark One ก็เลยออกตามหาคนที่ชื่อ Strelok Mark One เริ่มต้นด้วยการทำงานให้กับ Sidorovich พ่อค้าในฐานเล็กๆ เพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยชีวิต พร้อมกับแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับ Strelok หลังจากทำงานให้ Mark One ก็ได้รู้ว่ากลุ่มของ Strelok เป็น Stalker กลุ่มแรกและกลุ่มเดียว ที่เคยเข้าไปถึงโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล สดอรวิชบอกว่าเขาและพ่อค้าคนอื่นๆ ก็กำลังหาทางเข้าไปที่นั่น ถ้าสเตรล็อกหาทางได้ นั่นแปลว่ามันต้องมีทางผ่านคลื่นเผาสมอง ในเมื่อมาร์ควันก็พยายามตามหาสเตรล็อก การหาทางผ่านคลื่นเผาสมองก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย มาร์ควันช่วยเหลือ Stalker คนอื่นที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสเตรล็อกและวิธีในการผ่านคลื่นเผาสมอง จนเขามาถึงซากของศูนย์วิจัยแอโกรพรอมเพื่อหาเอกสารเกี่ยวกับคลื่นพลังงาน โดยที่เขารู้มาว่าสเตรล็อกมีจุดซ่อนตัวอยู่ในชั้นใต้ดินของที่นี่ พอมาร์ควันมุดผ่านท่อเข้าไปเจอ มันก็เป็นที่เก็บอาวุธกับอุปกรณ์ชั้นเยี่ยม ชี้ให้เห็นว่าสเตรล็อกไม่ธรรมดาเลย และที่นั่นมาร์ควันก็ได้พบแฟลชไดรฟ์ชิ้นหนึ่ง ที่ข้างในมีข้อมูลบอกว่าสเตรล็อกมีเพื่อนอีกสองคน ที่ชื่อว่าแฟรงก์กับโกสโดยทั้งสองคนได้เสียชีวิตแล้ว เอกสารจาก Agroprom พาให้มาร์ควันต้องไปสำรวจห้องทดลองใต้ดินที่ชื่อ เอ็กซ์ สิบแปด และหลังจากได้เอกสารจาก เอ็กซ์ สิบแปด ก็ทำให้เขากับคนอื่นๆรู้ว่า คลื่นเผาสมองเป็นสิ่งที่เกิดจากฝีมือคน นั่นแปลว่าเราสามารถปิดมันได้ เอกสารนั้นได้นำเขาไปยัง แลบ เอ็กซ์ สิบหก ที่มาร์ควันได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ซาคารอฟ ผู้กำลังหาทางปิดคลื่นเผาสมองที่แพร่ออกมาจากแลบใกล้ๆ และก่อนหน้านี้ก็มีคนที่ซาคารอฟเคยจ้างให้เข้าไปในแลบ เอ็กซ์ สิบหก คนคนนั้นก็คือโกสเพื่อนของสเตรล็อก มาร์ควันร่วมมือกับซาคารอฟในการทำหมวกป้องกันคลื่น ที่ก็กันได้ในเวลาจำกัด ทำให้มาร์ควันต้องรีบบุกเข้าไปในแลบและหาทางปิดเครื่องส่งคลื่นพลังงาน พอปิดได้แล้วมาร์ควันก็ได้พบกับศพของโกสพร้อมกับเอกสารสำคัญที่บอกว่าโกสมีนัดไปพบกับไกด์ผู้ที่หลายคนกล่าวขานว่าเขาคือ stalker ระดับตำนาน สามารถนำทางทุกคนไปถึงทุกที่ใน The Zone มาร์ควันตามไปพบกับไกด์และไกด์ก็ได้บอกว่าด็อกเตอร์หนึ่งในพรรคพวกของสเตรล็อกกำลังรอเขาอยู่ในที่ซ่อนของสเตรล็อกใต้ศูนย์วิจัยแอโกรพรอม พอมาร์ควันกลับมาที่เดิม เขาก็พลาดโดนกับระเบิดจนสลบ แต่ด็อกเตอร์คนนั้นก็ได้ช่วยเขาไว้ พร้อมกับเรียกมาร์ควันว่าสเตรล็อก แท้จริงแล้วมาร์ควันก็คือสเตรล็อกนี่เอง ทั้งเกมที่เราผ่านมามันคือการวิ่งไล่ตามตัวเอง เรานี่เองที่เคยเข้าไปถึงใจกลาง The Zone ด้วยความร่วมมือของแฟรงก์กับโกส แต่ตอนนี้ทั้งคู่ตายแล้ว เหลือแค่สเตรล็อกคนเดียว ที่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถูกขนมาบนรถขนศพ พร้อมกับคำสั่งให้เขาฆ่าตัวเอง ดังนั้นเป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิม คือการปิดคลื่นเผาสมอง และกลับเข้าไปที่ใจกลาง The Zone เพื่อหาคำตอบ ด็อกเตอร์บอกกับสเตรล็อกว่า Witch Granter เป็นแค่กับดัก ภาพลวงตาที่หลอกให้คนพยายามเข้าสู่ใจกลาง The Zone ที่สเตรล็อกเองก็เคยถูกหลอกเหมือนกัน สิ่งที่เขาควรจะทำคือการไปให้ลึกกว่านั้น ใช้เครื่องถอดรหัสประตูที่เก็บอยู่ในห้องหนึ่งของโรงแรมในเมืองปรีเบียตเพื่อเปิดประตูลึกที่สุดในโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล จะได้รู้สักทีว่าความลับที่แท้จริงมันคืออะไร สเตรล็อกเดินทางไปยังแลบ เอ็กซ์ สิบเก้า ฝ่าฟัน Anomaly สัตว์กลายพันธุ์และกองทัพมอโนลิธ ในที่สุดเขาก็สามารถปิดคลื่นเผาสมอง เปิดทางเข้าสู่ใจกลาง The Zone แต่สเตรล็อกไม่ใช่คนเดียวที่พยายามเข้าไป ทุกคนใน The Zone รู้กันหมดแล้วว่านี่คือโอกาสทอง สงครามระหว่างฝักฝ่ายปะทุทันที โดยมีพวกโมโนลิธคอยโจมตีทุกฝ่าย แต่ด้วยความเก่งกาจของสเตรล็อกเขาสามารถตีฝ่าเข้าไปในโรงไฟฟ้าได้สำเร็จ หลังจากฝ่าดงปืนของกองทัพโมโนลิธได้ใช้เครื่องถอดรหัสประตูที่อยู่ลึกที่สุด พอเข้าไปได้เขาก็ได้พบกับร่างโฮโลแกรมลึกลับ ที่เรียกตัวเองว่า C Consciousness มหาจิตที่เกิดจากการรวมเข้าด้วยกันจากจิตของคนหลายคน และที่นี่เราก็ได้คำตอบของทุกอย่าง เหตุการณ์เมื่อปี สองพันหก ที่ทำให้เกิด The Zone นั่นคือผลการทดลองจากทีมวิจัยของสหภาพโซเวียตเก่า พวกเขาค้นพบชั้นบรรยากาศโลกอีกชั้นหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้ และเรียกมันว่า Noosphere Noosphere คือชั้นบรรยากาศที่มีผลกับจิตใจคนทั้งโลก จิตของคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถส่งผลกับ Noosphere แต่มหาจิตที่รวมจากคนหลายคนสามารถทำได้ เป้าหมายโปรเจกต์นี้คือการปรับแต่ง Noosphere เพื่อลบความคิดแย่ๆจากจิตใจมนุษย์ อย่างเช่นความโกรธ ความโลภ ความโหดร้าย พูดง่ายๆ พวกเขาพยายามสะกดจิตคนทั้งโลกให้เป็นคนดี หลังจากการระเบิดในปี หนึ่งเก้าแปดหก ทีมวิจัยพวกนี้ก็ได้เข้ามาใช้พื้นที่ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เพราะมันคือพื้นที่ที่เหมาะมาก ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง และที่นี่ยังเต็มไปด้วยเสาอากาศกับจานดาวเทียม ที่จำเป็นมากกับการปรับ Noosphere แต่ในปี สองพันหก พวกเขาทำพลาด การส่งพลังงานขึ้น Noosphere ทำให้เกิดรอยร้าวในชั้นบรรยากาศ พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้กฎทางธรรมชาติบิดเบือน และนั่นก็คือที่มาของ The Zone ตั้งแต่นั้นมามหาจิต C Consciousness ก็พยายามหยุดการแพร่กระจายของ The Zone การมาถึงของเหล่า Stalker ที่มาแสวงโชคใน The Zone ได้กลายมาเป็นเครื่องมือให้กับมหาจิต คลื่นพลังที่ปล่อยมาตามแลบสามารถล้างสมองคนและสะกดจิต ให้ทุกคนทำตามคำสั่ง กองทัพโมโนลิธก็คือเหล่า Stalker ที่กลายมาเป็นเครื่องมือ คอยป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาในจุดสำคัญ นั่นคือเหตุผลที่ว่าไม่มีใครได้กลับออกมาจากใจกลาง The Zone ถ้าไม่กลายเป็นโมโนลิธก็กลายเป็นซอมบี้สมองตาย สเตรล็อกและทีมของเขาคือ Stalker ที่เก่งกาจจนสามารถหาทางเข้ามาได้ ในครั้งที่สองที่สเตรล็อกเข้ามาถึงได้ มหาจิตได้พยายามหยุดเขาไว้ แต่ในความชุลมุนมหาจิตแยกไม่ออกว่าคนไหนคือสเตรล็อก ทุกคนที่อยู่ใกล้โรงไฟฟ้าโดนคลื่นพลังงานจนสลบ หลายคนในเหตุการณ์นั้นก็ได้กลายเป็นโมโนลิธ แต่คนที่ถูกเลือกให้ทำงานพิเศษจะถูกสักลาย Stalker บนแขน เพื่อส่งไปแทรกซึมตามที่ต่างๆ และทำภารกิจจากมหาจิต สเตรล็อกก็คือหนึ่งในคนที่ถูกเลือก แต่ด้วยความที่มหาจิตไม่รู้ว่าเขาเนี่ยแหละคือสเตรล็อก มหาจิตก็เลยพลาดออกคำสั่งให้เขาฆ่าตัวเอง และจริงๆ รถบรรทุกผีในตอนเริ่มเกม มันก็ไม่ได้เป็นรถขนศพ มันคือรถที่บรรทุกเหล่าคนที่สักลาย Stalker ที่กำลังจะมาแทรกซึมตามจุดที่ได้รับมอบหมาย แต่ทุกคนตายระหว่างทาง จากคลื่นพลังของ The Zone ที่แปรปรวนสุดๆ มีแค่สเตรล็อกที่รอดมาได้ สุดท้ายมหาจิตก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับสเตรล็อกมาร่วมเป็นอีกร่างหนึ่งของ Z Consciousness เพื่อหยุดการแพร่กระจายของ The Zone เพราะร่างจิตที่ใช้อยู่ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่สเตรล็อกบอกว่ามึงไปคุยกับขี้ไป เขาเลยต้องสู้กับกองทัพ Monolith อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาสามารถตีฝ่าจนพบที่อยู่ของร่าง Z Consciousness สเตรล็อกก็เลยจัดการประเคนกระสุน เอ เค ใส่ตู้นอนทุกร่าง ฟ้าสว่าง สเตรล็อกยืนอยู่กลางทุ่งหญ้า เขาล้มตัวลงนอนพร้อมกับนึกในใจว่า เขาไม่รู้หรอกว่าเขาทำถูกหรือผิด แต่อย่างน้อยเขาก็รอดมาได้ จริงๆแล้ว Shadow of Chernobyl จะเป็นเกมที่จบได้ สี่ห้า แบบ ที่ผมเล่ามาคือฉากจบที่ดีที่สุด ซึ่งก็เป็นฉากจบที่แคนนอนสานต่อไปยังภาค Call of Pripyat แต่ก่อนจะไปภาคนั้นขอเล่าถึงภาค Clear Sky ก่อน นี่จะเป็นเหตุการณ์ก่อนภาค Shadow of Chernobyl เราจะเล่นเป็น Scar เขาคือ Stalker ที่รับงานนำทีมวิจัยมาสำรวจบึง แต่ในจังหวะนั้นพวกเขาก็ได้พบกับคลื่นพลังงานที่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมี นักวิทยาศาสตร์ที่จ้างเขามาตายหมด ส่วนสกาถูกช่วยเอาไว้โดยกลุ่มทหารที่ตั้งฐานอยู่ในเขตบึง พวกเขาเรียกตัวเองว่า Clear Sky มีเป้าหมายในการศึกษาและทำความเข้าใจ The Zone และตัวของสกาก็ถือว่าน่าอัศจรรย์ เพราะเขาถูกคลื่นพลังงานเต็มๆ ปกติใครที่โดนเข้าไปจะตายทุกคน แต่สการอดมาได้ หลังจากนั้นไม่นานสกาก็ถูกคลื่นพลังงานอีกรอบ ก็ยังรอดมาได้อีก นั่นแปลว่าร่างกายของเขามีการปรับตัว แต่ในขณะเดียวกันสกาก็กำลังตายอย่างช้าๆ ถ้าคลื่นพลังงานยังระเบิดออกมาไม่หยุด หัวหน้ากลุ่ม Clear Sky เชื่อว่าการที่ The Zone ระเบิดพลังออกมาแรงแล้วก็บ่อยขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องปกติ มันต้องมีอะไรบางอย่างรบกวนใจกลางของ The Zone และคลื่นพลังงานก็คือแรงต่อต้าน เหมือนกับร่างกายที่พยายามสู้อาการติดเชื้อ เพื่อหาทางรักษาชีวิต สกาก็เลยร่วมมือกับ Clear Sky เพื่อหาทางหยุดคลื่นพลังงาน ผมขอสรุปรวบรัดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็เล่ามาก่อนแล้ว เหตุที่ The Zone ระเบิดพลังเยอะขนาดนี้ เพราะนี่คือช่วงเหตุการณ์ที่ Strelok Fang แล้วก็ Ghost ร่วมมือกันเจาะทะลวงใจกลาง The Zone เพื่อเข้าไปถึง Witch Granter ก่อนที่จะเจ็บหนักแล้วก็กลับมาให้ด็อกเตอร์รักษา และคราวนี้เขาก็ยังจะกลับเข้าไปอีก โดยไม่สนเลยว่า Stalker คนอื่นๆ จะซวยไปด้วยจากแรงคลื่นพลังงาน สกากับทีม Clear Sky ก็เลยออกตามล่าสเตรล็อก จนสุดท้ายก็เป็นการดวลกันในพื้นที่โรงไฟฟ้า สกาใช้อาวุธพิเศษยิงปิดเครื่องกันคลื่นพลังจิตของสเตรล็อก เขาก็เลยพ่ายแพ้ล้มสลบไป แต่แทนที่ The Zone จะหยุดคลื่นพลังงาน กลายเป็นว่ามันระเบิดพลังงานแรงกว่าเดิม จนทุกคนตรงนั้นสลบกันหมด ทั้งหน่วย Clear Sky กับ Scar ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือของ Z Consciousness รวมทั้ง Strelok เองด้วยที่นำไปสู่เหตุการณ์ในภาคหลัก และคราวนี้ก็เป็นภาค Call of Pripyat ที่เป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคหลัก เรื่องราวเล่าผ่านสายตาของผู้พันอเล็กซานเดอร์ เด็กไทเรฟที่แฝงตัวมาเป็น Stalker ภารกิจของเขาคือการหาสาเหตุที่ทำให้ฮอห้าลำของกองทัพตก ในปฏิบัติการบุกโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล หรือก็คือฉากจบของเกมหลัก ในจังหวะที่คลื่นเผาสมองถูกปิดไปแล้ว กองทัพก็เริ่มการโจมตีทางอากาศ เพื่อที่จะจัดการพวกโมโนลิทให้สิ้นซาก แล้วยึดโรงไฟฟ้ากลับมาเป็นของรัฐบาล แต่ปฏิบัติการล้มเหลวไม่เป็นท่า ฮอกองทัพตกทุกลำ ผู้พันเด็กไทเรฟก็เลยได้รับมอบหมายให้หาสาเหตุ และจากการแทรกซึมสืบสวนหาเบาะแส ผู้พันเด็กไทเรฟก็ได้เจอกับเหล่าทหารที่ยังติดอยู่ในเมืองปรีเบียต พวกเขาเหล่านี้ก็คือทหารของกองทัพที่มากับฮอห้าลำ และพวกเขาก็ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดจากกลุ่มโมโนลิทที่ยังเหลือ แม้ว่า Z Consciousness จะถูกทำลายไปแล้ว แต่พวกมันก็ยังสู้ไม่หยุด ผู้พันเด็กไทเรฟบุกเข้าไปในแลบ เอ็กซ์ แปด เพื่อทำลายเครื่องรบกวนสัญญาณวิทยุ ทำให้กองทัพสามารถติดต่อกับฐานบัญชาการ แต่ในขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา ตอนแรกนึกว่าจะถูกโจมตี แท้จริงแล้วชายคนนี้ก็คือสเตรล็อกนี่เอง สเตรล็อกเข้ามาหากองทัพเพื่อให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เขาต้องการมอบข้อมูลทุกอย่างที่เขารู้ให้กับรัฐบาล เพื่อให้ทางการใช้มันในการทำลาย The Zone เขาพยายามทำด้วยตัวเองมาแล้ว แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น แต่ก่อนอื่นใดพวกเขาต้องหาทางออกไปจาก The Zone ให้ได้ก่อน สเตรล็อกบอกว่าสาเหตุที่ฮอตกไม่มีอะไรซับซ้อน ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือที่เรียกว่า Anomaly ไม่ได้มีแต่บนพื้น บนอากาศก็มีด้วย แม้ว่ากองทัพจะสแกนพื้นที่และ mark จุดของ Anomaly ไว้แล้ว แต่ทุกครั้งที่เกิดคลื่นพลังงาน Anomaly จะย้ายจุด บ้างหายไป บ้างปรากฏขึ้นมาใหม่ ดังนั้นแผนที่เดิมที่กองทัพ mark จุดไม่สามารถใช้ได้ ถ้าจะเรียกฮอมารับต้องสแกนพื้นที่หลังจากที่คลื่นพลังงานเพิ่งผ่านไป ด้วยความรู้จากสเตรล็อกทำให้เหล่าทหารกับผู้พันเด็กไทเรฟ ตีฝ่ากองกำลังโมโนลิทและขึ้นฮอหนีออกมาจาก The Zone ได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์นี้ ผู้พันเด็กไทเรฟได้รับข้อเสนอในการเลื่อนยศให้เป็นพันเอกทำหน้าที่ประสานงานอยู่ที่ฐานบังคับบัญชา แต่ว่าเด็กไทเรฟได้ปฏิเสธข้อเสนอ และเลือกที่จะมาเป็นผู้สังเกตการณ์ของ The Zone ส่วนสเตรล็อกมอบข้อมูลทุกอย่างให้กับรัฐบาลทำให้ทางการจัดตั้งสถาบันวิจัยความผิดปกติ ภายในพื้นที่เชอร์โนบิล และสเตรล็อกก็รับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาของสถาบันวิจัย จริงๆ มันจะมีเรื่องราวเยอะกว่านี้ ถ้าเราเล่น quest เสริม แต่ผมขอเล่าแค่เนื้อเรื่องหลัก ตั้งแต่นั้นมาก็ผ่านมาหลายปี The Zone ยังคงอยู่ แถมนานวันก็ยิ่งมีความเปลี่ยนแปลง มี Anomaly ชนิดใหม่เกิดขึ้น พร้อมกับเหล่า Stalker หน้าใหม่ที่ยังคงเข้ามาแสวงโชคในแดนสนธยา และคราวนี้เราจะรับบทเป็นสกิฟหนึ่งใน Stalker หน้าใหม่เพิ่งมาถึง The Zone ได้หมาดๆเขามีเป้าหมายอะไรและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ผมก็ขอเชิญทุกท่านไปสัมผัสกันเองใน S T A L K E R ทู Heart of Chernobyl